มาอัปเดตในส่วนของบ้านเรือนที่ดิฉันเนี่ยทำการ renovate ไม่ไหววันนี้คือวันอะไร
ต้องซื้อทั้งหมดแต่มันเล็กไป ยากปะวันนี้ฉันจะต้องได้ของ
ก็สวย
ไหนโซฟาเข้าโซฟากันเลยโคมไฟสวยมากเลยอะ Lady Jackie ค่ะ
ใครนะจะรู้จักปะ
สุดจีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Lady Jackie ค่ะตึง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 อ่ะ
ทำเอฟเฟกต์เองเป็นคนเก๋ๆเป็นคนใสๆเป็นคนแบบ
เป็นคนอะไรตอนนี้เป็นคนอะไรก่อน ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกๆคนนะคะ
มาอัปเดตในส่วนของบ้านเรือนที่ดิฉันเนี่ยทำการ renovate ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ
ตั้งแต่ถ่ายคลิปไปวันนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เข้าห้องตัวเองเลย EP แรกที่ฉันจะทำบ้าน
ฉันจะ renovate
เรือนหอนอนเดี่ยว เดี๋ยวเราไปลองดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเรียนเชิญค่ะ เริ่มค่ะ นี่ ห้องของเราตอนนี้นะคะ อัปเดตกันก่อนสักหนึ่งกลุ่ม
ฝั่งนี้เนี่ยเราได้ทำการก่อปิดเรียบร้อยแล้วก็เหลือเพียงแค่ประตูเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวจะเป็นประตูเลื่อนตรงนี้เนาะ
ห้องน้ำล่ะ ตอนนี้นะคะ ห้องน้ำของเราเริ่มปูกระเบื้องแล้วนะคะ น้องก็จะมีความเป็นแบบ
เป็นสีขาวๆแหละขาวไม่ขาวนะคะคือเราจะชอบไม่ได้แต่จะไม่ได้มากก็เหมือนจะมีมา
สวยอาจจะกี้ชอบแล้วอ่ะโอเคค่ะ ข้างในตอนนี้นะคะฝ้าเฟอร์ผนังผนง
ไฟอะไรใดๆต่างๆก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตกใจจะเปิดจะปิดตามใจเลยไงโอ้ นี่ ทาง SB นะคะยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราสามารถเข้ามาดูข้างในได้นะคะ ขออนุญาตทาง SB ก่อนเลย นี่คือกระเบื้องของเราทั้งหมดที่มาส่งแล้วนะคะ สวยมาก เป็นของ Duragrace หมดเลยนะคะ ขออนุญาตเข้าไปดู
ห้องน้ำก่อน ห้องน้ำตอนนี้ก็เปิดโล่งค่ะ
อาทิตย์นี้น่าจะปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
นี่นะคะเป็นวันใสๆวันอ่อนต่อโลกก็คือฉันเหน็บไมค์เพราะว่า
ฉันเพิ่งไปเปลี่ยนไมค์มาใหม่ บอกมา ใช้ได้ไหม เหรอ
ไม่ไหววันนี้คือวันอะไร แม่
คือห้างที่ชื่อว่าอนาคตอ่ะ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้อของในที่สุดเนาะได้เลิกเนาะเกือบบ่าย 3นะ
โอ้
ไปซื้อของเขาบ้านก็คือเป็นพวก
สิงน้ำก๊อกอะไรอย่างเงี้ย
ให้โอกาสคุณเกียร์
อ่า
เขาหน่อย สักหนึ่ง
โอเค
ไม่ได้ยินหรือยัง
ถ้ายังไงคุณเกียร์เห็นโอกาสเข้าได้
คุณเกียร์ เข้าเลยอยากต้องเข้าแล้วตอนเนี้ย
ที่นอนหมอนมุ้งเฟอร์นิเจอร์ยางรถยนต์
เกี่ยวปะ ไม่เกี่ยวแต่เข้าได้ทุกอย่างเข้าได้เลยยินดีตรงนี้ ไปค่ะ หิวอะเรากินข้าวกันก่อนเนอะพี่เสก
ได้เลยค่ะ
แล้วตรงไหนคือที่สั่งอาหารนะ
มันจะมีแบบ
อ่ะดอก
มันไปเอาข้างหน้าไม่ใช่หรอ
พี่จ้า
ใช่
ฉันเปลี่ยนใจได้ปะ ไม่ควรทำตามนะคะ อุ้ยทำไมอะปะ
อุ้ย ได้ของฟรีเหรอ
ฉันได้ของฟรี ฉันได้ของฟรีเธอ เริ่มเลยอิ่มข้าวแล้วก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จ
ก็คือ
เดี๋ยวจะเริ่มเดินแล้วค่ะ แล้วก็จะเริ่มดูทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเตียงอะไรก็แล้วแต่จะดูให้หมดเลย
ต้องซื้อทั้งหมดเลยเหรอ
ต้องซื้อทั้งหมดอันนี้ก็ต้องซื้อแต่คนเยอะมาก
เราจะเริ่มจากห้องอะไรก่อนอ่ะขอเรียงลำดับ
รับแขก
โอเคเริ่มที่รักแขก
รับแขกจะดูเป็นในส่วนของโซฟาโอ้ฉันอยากได้โซฟาเบดอ่ะปวดหูนะ
นี่ไง
แต่มันเล็กไป
เขาอาจจะซ่อนฟังก์ชันหรือเปล่า
เนี่ยเธอฉันอยากได้แค่นี้เลยง่ายๆ แต่ว่าคือต้องไม่ตัว L
ถ้าสมมติยูนอนเอาหัวไปทางเนี้ยก็เป็นเบสได้แหละนะ
อุ้ย เธอ เบสจริงจังปะล่ะ
เออ
แล้วเขาราคาดีนะเนี่ย
ลองนั่ง ลองนอน
ต้องถือมันตลอดทั้งคลิปเลยเหรอ
ดีไหมอันนี้ได้ไหม
มันก็ยังไม่ได้โดนใจขนาดนั้นน่ะแต่ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้
นี่ก็สวย
ยากปะ อ่ะโซฟาไม่ได้ค่ะ
ตึส
จบห้องรับแขกวิเธอห้องครัวฉันเป็นอย่างนี้เลยแหละ
ก็จะได้แบบว่าเข้าไปข้างในตรงนี้ใช่ปะแล้วก็เป็นแบบว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยเหมาะมากคุณแจ็คกี้
เหมาะไหม
เหมาะมาก
เล่นใหญ่เราเป็นพวกชอบเล่นใหญ่
อันนี้เตรียมเลยไหมคะ
ไม่ละค่ะเอาเป็นเตียงคู่ให้ได้ก่อนจากเตียงเดี่ยวให้เป็นเตียงคู่ให้ได้ก่อน
เออ วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
จริงๆตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
ในห้องน้ำ ใช่ไหม ก๊อกน้ำนี่ไงที่เธอใฝ่ฝัน อุ้ยสวยจริง
โอ้โห
สวยค่ะ
เก้าคือแบบเป็น soft ด้วยอ่ะ เป็น soft ปิดอย่างนี้
โอ้ยไฮโซ
ฉันจะถ่ายแล้วก็ให้พี่เขามาซื้อให้
เหมาะมากเลยค่ะคุณแจ็คกี้
เนอะ
ที่สุด
เหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อน ท้อแท้แข้งขา
ทำไมคะ
แม่ เดินมาประมาณน่าจะ7 ชั่วโมง สิ่งที่ฉันได้คือแก้วฟรี
ก็คือข้าว กินข้าว ครบ300 บาท ได้แก้วฟรี2ใบ
และนอกนั้นซิงค์น้ำเอ่ยอะไรเอ่ยโซฟาทั้งหมดที่จะมาซื้อก็คือโบ เพราะขนาดก็ไม่รู้ซื้อไปก็ไม่ได้สรุปก็คือไม่ได้เลยสักอย่าง
ไม่เป็นไร
กลับบ้าน ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น
ออกลายมาเลยออกลายที่เห็น อะไรที่
ฉันคิดว่าวันนี้ฉันจะเปิดอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เพราะว่าฉันมีความมุ่งมั่นว่าวันนี้ฉันจะต้องได้ของ ก็คือนางเป็นเหมือนแบบเฟอร์นิเจอร์แฟร์อะไรสักอย่างหนึ่งฉันก็เลยคิดว่า
มีส่วนของโซฟาที่เราจะมาห้าเราไม่ได้หรือว่าโคมไฟหลอดไฟก๊อกน้ำอะไรใดๆฉันจะต้องได้ที่นี่แน่นอนก็เลยจะมาช้อปปิ้งหนึ่งกลุ่มซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองทองธานีนะคะเราจะเดินทางเลยแล้วกันเนาะ
ไปค่ะ
ดูชุดนะคะนี่ก็คือชุดมาเดินแฟร์ง่ายๆ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
เรามาถูกงาน
หุยโซฟาเต็มเลยลูก
ไหนโซฟาเข้าโซฟากันเลย
โซฟาก่อนเลยอย่างอื่นช่างมันโซฟาก่อน อุ้ยหมอนน่ะคืออะไรอะหมอนน้ำเข้าอะแต่หมอนเต็มบ้านเลย
โอ้ย sofa bed
เด็ด
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ bed ไม่ใช่โซฟาค่ะแม่ ทางนี้ค่ะ นี่โซฟาอยู่นู่นนู่น
นู่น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 เต็มเลย
อุ้ยแต่โคมไฟสวยมากเลยอะโคมไฟโคตรสวยเลยอะ อันนี้เตียงนอนหรือเปล่า
โซฟาครับ
นี่ นุ่มอยู่นะ
นี่เขาปรับฟังก์ชันให้โอ้ย โอ้ย
วัดมาหรือยังคะต้องความกว้างความยาวเท่าไหร่
ไม่ได้วัดมาเลยอ่ะ
อ้าวแล้วซื้อไงอะคะลูก
ก็จองไว้ก่อน
มันมีไซส์ค่ะลูก
ลูกโทรหาพี่แอนดีกว่า ก็คือว่าเราเนี่ยจะซื้อโซฟาตามใจไม่ได้
จริงๆฉันก็อยากจะได้แบบที่มันแบบเป็นเก้าอี้สวยๆอะไรเงี้ยฉันก็อยากได้แต่แค่รู้สึกว่าห้องฉันเนี่ยจะต้องมีการรับรองไงเธอนึกออกปะจะต้องรับรองในส่วนของป้านาอาที่จะแบบมาจากเชียงใหม่
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะยากนิดนึง ซึ่งก็ต้องสวยด้วยเพราะต้องถ่ายคลิปถูกไหม
ใช่
ข้อจำกัดเยอะมาก
ข้อจำกัดเยอะมาก
เนี่ยจะต้องแบบว่าแข็งแรงให้ยายต้นนั่งได้ด้วย
จริง ใช่แล้วดูคนมานั่งสิ ใหญ่ขนาดเนี้ย มันก็ต้องแข็งแรงถูกปะโอ้
ลองนั่งได้ค่ะ มีหลายสีนะคะ
เราไม่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะจ๊ะ
ถ้าสี ตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้อยู่ที่23,000น้องจ๋าเนี่ยตัวนี้คือสีที่โชว์นะเนี่ยน้องเลือกเอาปึ้งนี้นะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้มันดีไซน์พวกนี้เราตอกหมดให้ลูกค้า
หาสีอยู่
อันนี้คือเหมือนจะได้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ใหญ่มาก
เป็นนิมิตใหม่ที่ดีคือโอเคถูกใจที่สุดตั้งแต่
เออ
ไม่ลึกอ่ะตรงนี้น้องลองนั่งตรงนี้อ่ะ
ดูมาวันนี้
แล้วเดียวค่ะบ้านหนูคือไซส์นี้เลยอะค่ะคุณนา
เห็นไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าทำแน่นให้
บูลลี่อ่ะ
ในเรื่องของความแข็งแรงอะคุณนา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นแบบนี้
และในที่สุด
ในที่สุดฉันก็ได้โซฟาแล้วจ้า จะได้เป็นตัวนี้จ้า
Sofa bed ที่นางใฝ่ฝัน sofa bed ที่ใฝ่ฝันที่จะต้องเป็นผ้า สามารถเอาเป็นเตียงนอนได้ มีความเข้ากับผนังลูกฟักของนาง ต้องเป็นโทนขาวครีม ผสมกับขลิบห้องสีทอง เลยออกมาเป็นน้องคนนี้
ส่งมอบค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะ และเดินออกไปแบบ
หมดรับปริญญา
ขอบคุณนะคะคุณน้าเดี๋ยวโทรหาค่ะ แม่ฉันได้ซองขาวแล้วอันนึงอ่ะ
ตอนนี้ขาดแต่โคมไฟ
จริงสวยนะ
สวย
เองไม่ได้หรอ
เพราะอันนี้ละพื้นพอดีเลยลูก
อันนี้ก็คือจุ่มแกงพอดีเลยไงเป็น feel จุ่มแกง
ซื้ออะไรมาก็มาห้อยห้อยห้อย
ใช่หรอ
ใช่
มันเป็นวิธีการใช้
อันนี้สวยนะเนี่ยหนูแอบชอบอันนี้ว่ะรู้สึกว่ามันแบบลูกครึ่งระหว่าง modern อะใช่พี่จ๋าอันนี้เท่าไหร่อะคะ29,000ค่ะ29,000
แต่มันสวยนะพี่ต้น
สวยสวยไม่ตี
อันนี้เป็น feel แบบไบอันตันอะได้ไหมแตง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 
สวยมาก
แล้วเจ้าของร้านก็คือแบบอีนี่มาทำอะไรในร้านกูวะ แตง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 
ยิ้มยิ้มแบบแบรนด์
นะ
แบรนด์ก็
พิพิธะพิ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 ธะพิพิธะ
พี่อ่ะพี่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 อ่ะ ทำไมพี่อ่ะ
พูดไม่ได้สักทีพิพิธภัณฑ์ ฉันเป็นแฟนคลับเขานะ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ยแจ็คกี้
อ๋อเนี่ยหรอ
ก็มีความ modern
แต่ดังมีความเงินเงินฉันไม่ชอบเงินเงินตรงนั้นเลยอ่ะ พอพี่ต้นเลือกก็เลือกเป็นแท่งๆกูงงมากจะเก็บไว้ใช้อะไรหรือเปล่าคะ
นู้นจ้ะ
แยกโม
แต่พี่ว่าตัวเนี้ยจบ สวยชัวร์
จบจริงหรือรำคาญ
จบจริง
อ๋อโอเค
สมมติวันนี้กล้องสอง
รำคาญ เดินจนเมื่อยขาหมดแล้วเนี่ยต้องเสียตังค่านวดอีก
อันนี้คือความคิดในใจ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และสิ่งนี้ก็คือ
โคมไฟจ้า
นั่นก็คือ
นี่จ้าที่ห้อยแก้วไวน์นะคะ ตอนนี้ครบหมดทุกอย่างแล้วจ้า ขอบคุณนะคะพี่ ก็คือว่าสรุปแล้วก็คือว่าเมื่อยนะคะ
เพราะเดินทั้งงานแล้ว แล้วก็ได้มาสองอย่างก็คือโซฟากับโคมไฟ มูลค่ารวมๆก็ได้ครึ่งแสน
ของมันต้องมี
พอแล้วนะ แล้วหลังจากนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Shopee Lazada ล้วนๆนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรารอดูกันว่าฉันจะได้เข้าสู่ห้องจริง ๆ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะได้เข้า ห้อง เมื่อไหร่จะเสร็จ
ทนกับห้องที่ไม่มีเก้าอี้อีกนานเมื่อไหร่ฉันต้องทนนั่งพื้นนอนพื้นอีกนานแค่ไหน
แต่ตอนนี้คือห้องใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวรออีกทีว่าจะยังไงนะคะ หวังว่าจะเสร็จเร็วๆนี้ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนเลยค่ะทุกคนกับ Lady Jackie บ๊ายบายค่ะ Jackie จ้า Jackie จ้า Jackie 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 จ้า